ครับกับสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ห้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับที่นี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน มาเลือกซื้อเลือกชมงัวครับ เป็นงัวสายพันธุ์ไทยกลางลูกผสมบามันครับพี่น้องครับเรากะทางช่องเรา บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ มีทั้งราคายกราคาแยกด้วยครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ทางช่องก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ พูดคุยกันครับพี่น้องครับ บางที สิ่งที่ท่านได้ยินสิ่งที่ท่านคิด อาจสิบ่แม่นก็ได้ครับว่าจะโทรมาคุยกับผมครับพี่น้องครับ อ่ะ บัดนี้หันมาเมืองโคมแรกก่อนนะครับพี่น้องครับ บ่หลายใหญ่ห้างบ่มองขายครับเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกแม่ร้อยสามสิบบวกนะครับเป็นงัวสดๆอยู่อ่างัวสดๆครับเพิ่งลูกแรกครับพี่น้องครับ ครับแม่หนังหนาๆลูกหนังหนาๆครับ ลูกสาวเป็นลูกผสมเล่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น ลูกสาวอายุก็สิเข้าสามเดือนครับพี่น้อง ได้ความสด ได้หนังหนาครับพี่น้องครับได้ปากคุ้ย นี่ครับหางลำๆเลยเขา เดี๋ยวหันมาทางพี่ยังไม่ย้อนแสงครับพี่น้อง สำหรับมองขายนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท นี่ครับพี่น้องครับกินยาดีผูกรามได้ครับ หน้าเขาดีด้วยครับ ถ้าเปรียบเป็นสายพันธุ์ไทยกลางอ่าตัวเทียบไทยกลางกับงามเลยครับพี่น้องครับหน้านงโหนกหน้าเขาดีครับนี่ครับ ลูกสาวก็ถือว่าโตดีอยู่ครับพี่น้องครับถ้าเปรียบเป็นสายพันธุ์เพิ่นเด้อครับพี่น้องครับ อ่าผ่านไป บัดนี้มาเมืองครบที่สองครับ เป็นแม่ลูกเมียด้วยครับพี่น้องครับ ง้วนี่ลูกตัวที่สองครับแม่ละร้อยสามสิบบวกเช่นกันครับ นี่ครับ แม่ขาวแต่ว่าให้ลูกนวลให้ลูกแดง นี่หางลำลำ ลูกสาวอยู่สี่เดือนกว่าครับ คนนี้เจ้าของเขาบอกว่าแม่ทับแล้ว อ่าสิเข้าสองเดือนนะไปรุ่นทองเอาเด้อครับ เพราะผมไม่ได้ตรวจท้องครับพี่น้องครับ นี่ครับผมขายแบบแม่ลูกไปเลย อ่านี่ตัวลูกสาวเพิ่นลูกสาวก็ถือว่าตัวดีอยู่ครับ นี่ครับ เอาไปหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเช่นกันครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้เลยครับ ตัวลูกก็ถือว่าตัวดีเลยครับพี่น้องครับนะครับ บัดนี้ในกรณี พ่อแม่พี่น้องยกสองโคมไปเลี้ยงเลยครับพี่น้องครับ เอาแบบบ่ต่อกันเลยครับพี่น้องครับ ผมชินน้ำ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาท คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับกล้าท่า กล้าการันตีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับอยู่ที่ท่านสิเรียกว่าสิเลี้ยงสายพันธุ์ใดล่ะครับพี่น้องครับเพราะว่า ราคาง่วงกับบ่ได้ไกลกันหลายครับซุมื้อนี้ครับ งัวไทยงัวไทยกลางงัวไทยใหญ่ ราคาก็บ่ได้ชี้กันหลายครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็แล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสดแล้วแต่ตัวลูกครับพี่น้องครับ ในการพิจารณาราคาขายนี่ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เว้า ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังครับพี่น้องครับบางที่พ่อแม่พี่น้องอาจบ่เข้าใจว่า อืมงัว ความสูงซ้ำๆกัน คมหนึ่งก็ขายถือคมหนึ่งก็ขายแพงก็ต้องมึงลักษณะว่า แม่มันสดบ่ลูกมันดีบ่มันดึงกันบ่ประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ เพราะว่ายามเราไปซื้อมาเถอะ ลูกมันดีแม่มันสดเราก็ซื้อมันถือว่าได้เด้ครับพี่น้องครับอ่ะฝากไว้เป็นแนวทางสั้นๆแต่ว่าได้ใจความนะครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทางโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับให้สีคนพร้อมจบครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ